นี้เราจะมาทำส้มตำกันนะคะ นี่ตำพริกก่อน น้องๆกดติดตาม ให้กับกี้ด้วยนะคะ
กี้ใส่อะไรไปแล้วอะคะ
ใส่พริกค่ะ
โอเคแล้วใส่อะไรคะกระเทียมใส่ยังคะ
เสร็จแล้ว ใส่กระเทียม
วันนี้กี้จะทำส้มตำอะไรคะ
ส้มตำปูปลาร้า
อ่าฮะ พอแล้วมั้งคะเดี๋ยวเก็บ ต้องระวังเข้าตาไหมบอกเพื่อน
ต้องมาล้างข้าวปลาด้วยนะคะ
ๆแล้วใส่อะไรคะ
ใส่อันนี้ ใส่มะใส่มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ลูกเล็ก
อ่ะ
ที่ลูกเล็ก ใส่หนึ่งอันก็พอ
เหรอคะ
ใส่สองอันใส่ห้าอันก็
โอเค น้ำตาลใส่น้ำตาลปะคะ
ใส่น้ำตา
เอาเอาเนี่ยใส่ไปใน
ใส่น้ำตาล โอ้ <laughs> หล่นนิดหน่อย เยอะไปไหมคะลูก
ไม่เยอะ
ไม่ใช่ตำน้ำพวกแตง
เอาใส่อันนี้ใช่ไหมใส่อันนี้ใช่ไหม
ค่ะอะไรน้ำปลาเหรอคะ
น้ำปลา
ค่อยๆเหยาะใส่ช้อนไหมลูก
โอเค มันน้องอุ่มอิ่ม
ค่ะคะ
ใช่
ไม่ครบ
อืม
โอเค
เสร็จแล้วก็ใส่ปลาปลาร้า
มามาช่วยเก็บ
ปลาร้า ชู
โอเค
แล้วก็ใส่มะละกอใช่ไหม
ค่ะ เอาทับที่วางไว้นี่เลยลูก มะนาวใส่ยังคะ
มะนาวยังไม่ใส่
เปรี้ยวไหม
ใส่มือ
บีบได้ค่ะ ใช่มาช่วย
บีบมือหน่อย
อืม
ใส่ถั่วด้วย
ค่ะ ใส่ถั่ว มะเขือนี้ใส่ไหม
ไม่ใส่
โอเค
ใส่อันนี้ด้วย
อ่า ใช้ช้อนคนไหม
ตัดคลิปไว้เลยค่ะ
แกงจืด
น้ำส้มตำน้ำส้มตำนะคะน้ำส้มตำน้ำส้มตำแล้วก็ใส่มะกะโร นีมะกะโรนีนะคะนี่
ไหนมักกะโรนี
มะกะโรนี
มะละกอค่ะ เอาช้อนคนไหมคะ เสร็จหรือยังคะ
ตำรับช้อนคนด้วยตำรับช้อนคนด้วยดิตะพีอ่ะคนด้วย
อร่อยไหมคะลองชิม
ตัง
ตำมือตำทุกทีอ่ะ
อร่อยไหมคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว แล้วเติมอะไรอะคะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเค็มค่ะ พอค่ะลูก
จะได้ไม่เผ็ด
พอแล้วค่ะ
ชิมใหม่
กินจะไม่ตกเป็น
อร่อยไหมคะ อร่อยแล้วเหรอคะ แซ่บไหม โอเค <laughs> เผ็ดไหมคะเอาตักใส่จาน พอยังคะ รสชาติพอยังคะ
ยัง ยัง
ขาดอะไรคะ
ขาดขาดขาด ขาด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 นี้
มะเขือเทศเหรอคะ กัดเลยเหรอคะ ยังไงคะ เอามีดหั่นไหมคะ
เอาจะใส่น้ำปลาอีกนิด
พอแล้วค่ะ เค็มไหมคะน่ะ นี่นะคะมะเขือเทศ
ชิมใหม่กัน
เผ็ดไหมคะ หล่นแล้วค่ะ เอาใหม่ในครกค่ะ เยี่ยมเหรอคะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด เสร็จยังคะ
ขยำไปอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว มันเยอะไปแล้วไหมคะลูก
จืป้านางจะเอาขนมจีนใส่น้ำปลาใช่ไหม กินกันค่ะเดี๋ยวไปทำกันใหม่ค่ะ ทำเสร็จแล้ว
ใส่จานเองเหรอ น่ากินมากเลย
ใส่น้ำด้วย
อืม อื้อหือ
เสร็จแล้ว